โอ้ ในที่สุดกูก็มาถึงสักที เออ ไม่มีใครมาต้อนรับเลยโอ้เซ็ง ไปดีกว่า
เอาเฮ้ยจ่าไพโลครับกลับมาตัวไหนครับ อะไรละกู ออกแรงหน่อยจะนายจ้า
ดันอยู่โว้ยเอาเฮ้ยจ่าไพโล
วายจ่าไพโล Scout เขาเคารพโลก
เอาเฮ้ยโอ้ยจ่าไพโลไพโล
ยินดีต้อนรับจ่า ไพโล ช่างสมบูรณ์แบบจริงๆ
หัวหน้าครับผมได้มาแล้ว
อ้าวไพโลกลับมาแล้วเหรอ <laughs> เร็วเข้าทุกคนยิ่งทำงานเสร็จเร็วก็ยิ่งได้พักเร็วนะเว้ยเร็วเข้าขยันกันหน่อยมันจริงหรือเปล่าวะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ
มันใช่หรือเปล่าอ้าว Spy มาดูนี่หน่อยสิของที่นายสั่งมาตอนนี้
เฮ้อคิดเลยว่านายเอากระเป๋าเอกสารฉันไปแล้วฉันจะปล่อยพวกนายไปดื้อๆฮะ ยังไง
โอ้ย
Scout บอกฉันดีๆก็ได้มั้ง กลับฐานกันเร็ว
โอเค ฟังฉันนะไอ้บิ๊กตูถ้าเกิดแกไม่ยอมออกตำแหน่งนายกแล้วก็ฉันจะเอาบาสุก้ายัดใส่ตัวแกโอ้คิดแล้วว่าฉันจะกลัวแกนะฮะไอ้ประชาชนต้อยต่ำก็มาดิครับเย้ย
Soldier
เอาเฮ้ย กูเปล่าเลยตุ๊กตา
ช่างเลิกที่นายเล่นตุ๊กตาเหอะเราจะไปทำภารกิจลับกันเกี่ยวกับพวกทหารรับจ้างทีมน้ำเงินน่ะนะ
Soldier ทีมแดงพร้อมรับใช้
Scout นายใช้ฉันบุกเดี่ยวเข้าไปเอาเอกสารใช่ไหมล่ะ Scout ทีมเวิร์กต้องมาก่อน นี่คือนาย นายจะต้องมุ่งหน้าไปที่ห้องสื่อสารเพื่อเปิดทางให้กับ Soldier จากนั้นก็เก็บไอ้พวกแม่งที่อยู่ในห้องนั้นให้หมด ส่วนฉันก็จะปลอมตัวเข้าไป เก็บ sentry และเอาเป๋าเอกสารเฮ้ยเดี๋ยวกระเป๋าเอกสารฉันเอาเองก็ได้เรื่องของมึงเยี่ยมไว้ใจฉันได้เลยส่วน Soldier นายจะต้องมุดท่อระบายน้ำไปที่ห้องสื่อสาร
ได้ และให้กูทำอะไร
วาง teleport ไงโง่
เออ โอเคกูเก็ตมุก
เอาละพวกเราแผนก็ตามนี้ เอาละท่านสภาบุรุษไปถล่มพวกมันกัน
ใช
ใช่เล่ยลุยกัน
เอาเลย ไอ้นี่ก็อู้งานเฮ้ย
เฮ้ยพวกนายมาช่วยทางนี้หน่อย เฮฟวี่ช่วยฉันหน่อยนึบ
อ่ะเอาไป
ขอบคุณจ้าเจ้านายจ้า
ดันรอไปเฮวี่ดันต่อไป
เอ อ ก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่
เฮ้ยเฮวี่มาทางนี้หน่อยเร็ว
เอาละพวกเราเรามาถึงแล้ว โอเคมาทบทวนแผนก่อน Scout ปีนขึ้นไปข้างบนส่วน Soldier มุดท่อระบายน้ำ
ให้กูมุดจริงดิ
มุดท่อระบายน้ำเนี่ยนะไม่ได้หมายถึงมึงโว้ยหมายถึง Soldier ควาย ตามนั้นไปแยกย้าย เฮ้ยฉันละเกียดงานนี้จริงๆโว้ยเฮ้ย ใครปาอะไรมาวะ เฮ้ย มาเลยอีรูตูดว้าวมันนี่ Scout มาเร็ว ทางสะดวกแล้วโอเคเพื่อนเฮ้ยจ้า ไปละโหมดนินจาทำงาน ฮึบ เอาละเว้ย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 เย้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบไปกู
โอ้ยเฮ้ยเหนื่อยโว้ย มึงมายังไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ มึงจะไปไหนมานี่
ทุกคน งานของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว
อ้าว Scout
และลาก่อน โง่จริงๆ เฮ้ยทุกคนมีใครเห็นเอ็นเดแมนบ้างไหม
เสียวก็เสียวสูงก็สูงแม่งเอ้ย
ไม่เห็นอ่ะ
เอ้ามันหายไปไหนวะที่ก็ยังเห็นอยู่เลย
จะไปรู้กับแกไหมล่ะฉันอยู่ตรงนี้
ว้าว
โอ้ย อะไรวะ เอา โอ้ให้ตายสินกพิราบ ห้ามลงเล่นน้ำบันไลแล้วมึง
เฮ้ย Soldier ให้เอาเข้าไปได้ยัง
เอาเข้ามาเลย
โอเค นี่ไงตามแผนเด้เลย ฮึบ
<laughs> กูรอเวลานี้มานานแล้ว ว้าว ดูสิว่าในนี้มีอะไรบ้าง ไหนดูสิ อะไรแดงๆมา
ถามมาได้ก็คนหล่อยังไงล่ะ เอาละ
เฮ้ยเอฟวี่
เอา
นี่คือเวรของแก
อ้าวเฮ้ย
โชคดี
เดี๋ยวโอ้นี่กูมันต้องมารับกรรมจริงเหรอเนี่ย ให้ตายสิกูเชื่อแล้วว่ากรรมมีจริงโอ้ย ตามน้ำไป
ฮะงานน่ะทำไปทำไมจ้านายจ่าทำไปแล้วก็เสียแรงเอาเฮ้ย อีนี้จำได้มันเป็นของพลทหารรับจ้างสีแดงนี่ว่า
มันหัวออกมาเมื่อไหร่เล่นแม่งเลยนะทุกคน
เข้าใจแล้ว
โอ้ยเหม็นก็เหม็นอย่าให้กูเจอพวกทีมฟ้านะเดี๋ยวกูจะ
จัดให้คำพัฒนา
บรรลัยแล้วไง
โอ้โหมึงลงทุนมุดท่อเลยเหรอวะ
เฮ้ยเหม็นก็เหม็น
ดีนะกูใส่หน้ากากไว้อยู่เนี่ย
พี่โต
เย้
พี่โต มึงสิเฮ้ยเฮียเฮียเฮ้ยนี่แหละไปตายเลยสัตว์
โอ้ย
ตายไอ้เหี้ยฮะมึงดูถูกทหารรับจ้างจากกูซะแล้ว ตามแผน
ไม่ใช่ป่านนี้ Soldier ล่วงหน้าไปก่อนแล้วเหรอวะ อ้าว เฮ้ยจ้า Surprise motherfucker นี่แน่ นี่ One Punch Man ฮะ ทางไหนดีวะ ปกติเป็นคนถนัดขวาเนาะเลือกขวาดีกว่า
กูสุดจะทน
อ๋อ <laughs> ได้ตลกเว้ย
กูสุดจะทน
โอ้ย
สัตว์มึงลองมาทำเหี้ยเอ้ย
อะไร มึงเป็น spy
ตายขาไม่กวาดไปซะอีเวน เฮ้อ นั่นไง อ้าว <laughs> ของหมูหมู spy กำลังพัง sentry ฉัน อ้า โอ้ยเหี้ยป้อมกู ให้ตายสินายทำสูตรของฉันเละไปหมดเลยอ่ะ
มึงไม่เห็นกู เอาละ โอ้ my god โอ้โห นี่มันสถานีชุมนุมของเปรมชัยชัดๆย่อง ย่องย่องย่องกูคือ spy กูเหมือน spy ใช่กูคือ spy เอาเฮ้ยไม่เอ้ยเฮ้ยเร็วๆไอ้เหี้ยมึงรู้ตัวไอ้สัส เสียงเหี้ยอะไรวะ โฟฟาดไปมั้ง เฮ้ยเกือบไปแล้วกู
ตั้งใจทำงานหน่อย
มาถึงก่อนแฮะ
โอ้
ไพ่รู้หายมีไหนนะเจ้านายจ้า
วู้จิกกี้โคตรมันเลย
แผนนี่เนี่ยมันดีจริงๆแฮะ
แถมไม่มีใครจับได้ด้วย
ใช่วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ
ใช่รีบวาง teleport เลยเพื่อน
อ้าวกูนึกว่ามึงจะทำซะอีกเอาเถอะ นี่ทำงานซะ อ้าว ปกติ engineer จะพูดว่าอย่างไงนะอ๋อใช่ อับป้าบก็ให้ sentry พร้อมใช้งานแล้วไม่สิ teleport ต่างหาก
หวังว่าไอ้สองคนนั้นคงไม่มีใครจับได้นะแต่ที่แน่ๆไอ้สองคนเนี้ย
นายคิดว่างานแบบนี้เหมาะกับฉันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่า
ไม่รอดแน่ๆมานี่เลย
เอาไว้ไอ้ spy เย้ย
เอาเฮ้ย เอาทำไมล่ะครับนี่แน่นี่แน่ อ้าวมันไหลแล้วกู
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรกระทบวะฮะ หน่อย นั่นมันพวก spy ทีมแดงนี่หว่านี่ โอ้ยซวยคูณสอง
แล้วทุกคน
มี spy
ไปแล้วไปแล้วไป
ตามหาตัวมันให้
กำลังอยู่ในไทม์
แล้ว
เจอ
เราแล้วเข้า
เฮ้ยตามหาเจ้า spy นั้นให้เจอ
ได้เลยจะนายจ้าโอ้ย spy เอ้ย ฮึบ
เออ
ไหนวะกระเป๋าเอกสาร นั่นไง จะไปแล้วนะ เสร็จฉันละทีเนี้ย อ้าว โอ้ยไม่ดีแล้วกู <laughs> ไงเพื่อน หวังว่าพวกเราคงคุยกันได้ใช่ไหม <laughs> เก่งว่าคงไม่ได้หรอนะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย กูเอาเก้าอี้มานั่งรอมึงเลยนะเนี่ย วายผีหลอกโอ้โหเอาเฮฟวี่หรอกเหรอ
ผีเผืออะไรล่ะ ฮ่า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 พร้อมไหมล่ะหมอ
จ้ะเจพร้อมแล้ว
สวยดีครับ
เฮ้ย spy นายออกมาเถอะจะไม่ทำร้ายนายหรอกนะมอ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 
ออกไปให้โง่สิวะเรียกกูเป็นไก่เลยไอเวนเลย ไอ้ spy แกออกมาอยู่ดีนะโว้ย
ให้ตายสิพูดไปกูก็ไม่ออกไปหาพวกมึงหรอก อ๋อนั่นไงห้องเอกสารเอาเฮ้ย ห้องเอกสารห้องลับ โอ้ห้องลับน่าสนใจแฮะ ดีนะพกไฟฉายมาด้วย ไหนดูซิ มีอะไรน่าสนบ้างฮะ ลังอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย ฮะ นั่นมันหุ่นที่เราเจอกับเจ้า engineer นั่นด้วย กองทัพหุ่นยนต์ ฮะ อะไรวะเนี่ย หัวหน้าครับ เราเจอเจ้า spy อยู่ในห้องลับเราแล้วครับ
เฮ้ยเจ้า spy นั่นไพโลไปตามจับมันมาลูก
รับทราบครับผม
โครงการกองทัพหุ่นยนต์งั้นเหรอ อะไรวะเนี่ยนี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้วไอ้พวกเวรเนี่ย แล้วนี่คือชิ้นส่วนของพวกมันเหรอ แล้วยังมีอีกเป็นลังเลย นี่มันเรื่องใหญ่ยิ่งกระเป๋าเอกสารฉันอีกฮะ
แอบส่องอะไรไม่ทราบฮะเฮ้ย
เฮ้ย มาตอนไหนวะโอ้โห
มากับพวกเราซะถ้าเกิดไม่อยากตาย
อ้าวมากันแล้วสินะ
เดินออกไป
โอ้ย ไงครับพี่ แกมันไอ้อัปปีแกมีแผนจะทำอะไรกันแน่ฮะ
<laughs> ในเมื่อแกรู้เยอะขนาดนั้นฉันไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกแล้วสินะ ลูกน้องจ๋าเอามานี่ลูก <laughs> ฉันมีของจะให้แกดูด้วย
อะไรอ่ะ
ใช่เจจะใช้พวกมันครองโลกใบนี้
คุณพระช่วย โอ้แม่จ๋าสิ่งที่แกทำมันโคตรทุเรศเลย
อย่าพูดกับพระเจ้าอย่างนั้นสิยะและฉันก็จะใช้พวกมันครองโลก
มึงบ้าถึงขั้นไหนแล้ววะเนี่ย
ไหนๆเจ๊ก็จะเป็นพระเจ้าแล้วถ้างั้นเจ๊ขอฆ่าพวกแกด้วยเลยละกัน
ฉันไม่อยากตายแบบนี้
<laughs>
<laughs> ดูมันพูดสิเพื่อน
อะไรเนี่ย
ช็อตนี้โคตรผมใจเลยกองกำลังทหารรับจ้างจากทีมเลดเราเลยรอพวกแกไปหมดแล้วเฮ้ยพวกทีมแดงรอพ่อมึงตัดริบบิ้นยังไงไปจัดการพวกมัน
เราคือ
โดยที่หัวเราะสั่งแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ประจำตำแหน่ง
ไปไป
ประจำที่แล้วเหมือนกัน
แล้ว ก็มาดิครับยนายจ๋า อีกแค่20วิเจจะเป่าหัวของมันแน่20วิสำหรับเจต่างหากอีกกระเทย
เฮ้ยเร็วๆสิโว้ย Scout
โอ้ยหยุดเจ้า spy นั่นไว้เจ้า spy เอื้อ
โอ้สบายโอ้
ว้า spy จะมาช่วยของนายแล้ว ทักกิจกรรม
เอาไว้พวกเราเล่นแม่งเลย
นี่ เอามาเลย
โอ้ยแม่งเลยเพื่อนกู
เย้ยวนวายเผากระท่อมนี่นะบูมฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไอ้มืด ฮะ
อีนี้เกิดสัญชาติกระทิง อีนี่จะพลิกมันให้ผลไปเลย
ฮะก็มาดิครับ
เฮ้ยมันท้าทายอีนี้
เย้ย เย้ย บ้าเอ้ยมันไม่ได้อยู่ในแผนด้วยซ้ำเนี่ย เอาละ1 2 3 บ้าเอ้ยนี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว มานี่เลยไอ้ฝาแฝดตาย
ผมก็ไปข้างหน้าเลยพวกเรา
สวัสดีจ้า
หายไปแล้ว
บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย Soldier เอ้ยไม่น่าพากูมาเลยป้ากูให้มาอย่างพระเอกเป็นไงลงมึง
มึงมาว่าเอกแต่กูระดับเทพนี่
อ้าวเป็นไงเพื่อน
นี่ รับไปเลยจ้าโรตีไม่ใส่ไข่เป็นพิเศษ
Scout Landing รอบที่2เข้านี่ รับไป
เด้งๆ ว้ายกูตายนี่เนี่ย
Support ต่อไปเจ๊โอ้ยแม่งเอ้ย
นี่ปั๊ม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 ต่อไป ช่วยกูด้วย
ว่าข้างหลังสบาย
จะดูเดี๋ยวแล้วนะ ตายใต้พวกเวร ป้าบอาป้าบเฮ้ย คุยเอ้ย
สวัสดีครับโอ้ยหมอครับ
เจมาแล้วลูกนี่เนี่ย นี่ ตายซะอีกูเลยตายซะ ได้เวลาต้องใช้ของแล้วสินะนี่เริ่มขั้นตอนการทำงาน
อ้าวงานเข้าแล้วกู
โอ้ย ทำลายหมด มันล้อมพวกเราไม่หมดเลยอ่ะ ทำลายหมดทุกคนระวัง
โคโน่
เฮ้ยแย่แล้วไง <laughs>
น่าประทับใจ
ไปกันเถอะลูกน้องอ๋อครับเจ๊ น้อยเนี่ยคิดจะหนีอย่างนั้นเหรออย่าหวังเลย
คุ้มกันเจ๊ด้วยลูก
กลับมาได้อยู่นั่นไอ้กระเทย ไปไหนแล้วล่ะ
ฮึบยิงสกัดดาวรุ่ง ช่วยกันเจด้วยลูกอ่ะกูรอดละไปละ เฮ้ย <laughs> ตอนนี้แกไม่มีทางหยุดฉันได้แล้วล่ะ เอ้าไปไหนแล้วล่ะ ว้าย
โอ้ย
นี่เนี่ย
เฮ้ย
ว้ายหลบได้
โอ้ยแม่งเฮ้ยมือกู
อย่าหวังเลย
เฮ้ย
หน้าของเจ๊
เฮ้ย
กล้าทำกับหน้าของเจ๊ได้ยังไงยะ เฮ้ยนี่มันไม่ต่างอะไรกับสงครามที่กูเพิ่งไปทำมาเลย เอาเฮ้ยกระสุนหมดในเวลาพีชีพ เย้ย Soldier เจ support ให้แล้วด้วยพลังของเจฉันจะขยี้พวกแกให้หมดเลย ไปตายซะไอ้คนกระป๋องงี่เง่า ศัตรู ยา
ในที่สุดก็ได้สักทีอ้าวเฮ้ย
คิดจะไปไหนไม่ทราบฮะไอ้กอง
เสือกไปเข้าเรื่องนะโอ้
โอ้ไม่เลย
เฮ้ยเนี่ย
อ้าวมั่งเลยไม่เป็นไรกูไม่ได้
เฮ้ย โอ้ เย้ย
ฟาดมั่งเลย
โอ้ยเหี้ยหลังกู เฮ้ยเลิกฝืนสักทีเถอะนะ
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเนี่ย
โอ้ ย
เอาเฮ้ยอาวุธลับกู
ยา
โอ้โหโอ้ยโบกกูเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปนู่นเลย อะโจ้อะโจ้ โอ้
นี่นะโอ้ย
โอ้ส้นตีนพิฆาตนี่อาวุธลับของเจฟาดแม่งเลย
โอ้ย อะไรวะ โอ้ยเหี้ยมึนเลย
เฮ้ย เฮ้ยตายตายตาย
Soldier
เอาเฮ้ยช่วยเขาด้วย ไม่นะเจ เงยกาดียังไง ไอ้ลงไปเลย
ไม่โดนจ้าไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่โดนอีกแล้วว้าวเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ฮะจังหวะนี้ละโว้ย เตรียมตัวเจอกับท่าไม่ตายได้เลย
โอ้
อย่า ป้าบก็ให้
ถอยไปอยู่นี่นะไอ้พวกคนโทเลศไม่ไงพวกแกจะต้องเจอดีแน่นี่ชื่อใจให้ลิงดูฮะ
Soldier งานไม่เด็ดออกมาเลย
พวกแกรู้จักฉันน้อยไปพวกคนกระป๋องฉันคือทหารรับจ้างจากทีมแดงเลยละไฟ เฮ้ยฟาดให้เข็ดฟาดให้เข็ด
โอ้ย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 
ฟาดให้เข็ดเฮ้ยฟังฉันนะ Spy แกไม่มีวันชนะคนอย่างฉันได้หรอก
ไม่มีวันอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ผลักแม่งเลย
โอ้ยมันผลักเจ๊ เฮ้ยรถไฟ
มันไม่มีอยู่จริงหรอกไอ้คำว่าไม่มีวันชนะอ้าว ว่าไงท่านสุภาพบุรุษฉันได้เป่าเอกสาร
ส่วนกูได้สู้กับหุ่นยนต์
เอาเถอะพวกเราได้เวลาไปฉลองกันแล้ว
เย้ ฉลอง
กลับบ้านกัน บอกตรงๆเลยนะภารกิจเนี่ยโคตรสุดยอดไปเลยเว้ย
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เป็นยังไงบ้าง เข้าที่เข้าทางใช่ไหม
<laughs> ใช่ เล่นตั้งโรงงานพังเลยครับเจ้านาย
เออ งั้นก็ดี มันพบเหยื่อเราแล้ว